สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ <coughs> จุดชมวิวเมืองพิษณุโลกนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่วัด ตอนนี้อยู่ จะเห็นว่ามีพระ ตอนนี้อยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์ศรีบวรชินรัตน์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มองไปด้านล่างจะเห็นวิวสวยงามมาก ตรงนี้จะเห็นทั่วเมืองพิษณุโลกนะครับ เป็นส่วนหนึ่ง ข้างล่างก็จะมีรถวิ่ง นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอยู่บน ยอดเขาของ จะมองลงไปเห็นด้านล่างของเมืองพิษณุโลก เจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่ เคยมีพระ พระรูปหนึ่งมานั่ง วิปัสสนากรรมฐานไม่ ฉันข้าวฉันน้ำเป็นเวลานานยี่สิบกว่าวัน นะครับ ตามประวัติก็ ก็ไม่แน่ชัดเท่าไหร่ วิวตัวนี้วิวสวยมากนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ ชมวัด อีก วัดสวยๆอยู่บนยอดเขาครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวพิษณุโลก มีโอกาสก็แวะมา กราบสักการะ นอกจากวัดใหญ่แล้วก็จะมีที่นี่ อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นที่สวยงาม เห็นว่า นี่เป็นเจดีย์